กลับทักทายสบายดีทุกคนหลังจากแล้วบุญแล้วก็ห่างหายไปหลายมือตื้อไปพวกเดี๋ยมื้อนี้มาตึ๊กป่าอยู่หน้าวะแม่งทุกคนเลยวันนี้ก็จะขำมาได้อากาศหนาวๆทุกคนเลยตึ๊กป่าเฝ้ากินป่านะทุกคนเลยเดี๋ยววางที่ก็ขันไม่ได้ก็เสียมือกินอยู่บ้านทุกคนเลยกลับไปโซนทีมงานม้านละนั่รอบนี้ทุกคนเดยยันมันบ่ได้เพราะมันหนาวทุกคนยันเพิ่อกับ่มานะแต่เฮากะสิลงตึกเบอร์กนทุกคนเลยนอนป่าหน้าวะแม่งนี่มีช่องนอนทุกคนเลยว่ากันสามสี่คนทุกคนนะ

อ๋อตกเนีอยเงี huh, <s ùng> <tide. c oughs> <os> <c oughs> ้ยโอ้โหเป๊ะเฮ้ยโดนสเปโดนโดนอ๋อโดนสาปเป๊ะเอาหมดเงี้ยโธ่แกงให้เนาะ Rồi bún gì hết Lẹ lẹ Bạn nên lên rồi nữa, đấy đấy. thôi Vì đây nhầm không mà hết ơ ờ, nhăng nhá ô cái kèn cái đấy oh. Tập nhanh lắm.

cái oh, okay. hồ sơn đó và khe cao luôn đó. đi oh. đây u, Phò đấy, đây. đây

Đâu có bác à, <laughs> Ủa mà có đây nó keng anh, cái anh nào lấy hả? Ừ. đi ừ. Kim mưa lốt

โอ้ปลาหัอเลยปลาตตัวหรอหนี้น้ปลาเีตกอาตะกินยาปลากระดสองปลาปไงเดี๋ยปน่องตัวโอ้จ๊โอ้นี่คนอตเออนี่ ทีมพิ้มเหม็นหงเลยเออน่าสมากีต,ตโน่เหมอด้วยไ้คึใกใจช่วยแกแกหนาทุกคนตัวแดดกาหอยชากันออกมาทุกคนเลยตีขามแล้วัดี๋ยวออกมาซ้มมหนยอยไปไแซ่บ

บูชนุ่กปอนกนนะไปื้เลยเหอ้ไปื้เลยเอาเบ้ันชขโมเฮ้ยเากินะเอป่าสามตัวเมื่อกี้กินแมลงเท่านมือกกินแรงร้อยอ่ะห่ กินกอนกินกันนะข้าเหนียวาวนี่ฟรีแต่แกหนาวเฮาเนตัวประจักษ์ทุกคนนะที่กินจะเมือแล้วนะโอ้บอบลอยนะปีกปลาดีไปนะทุกคนบับสุกทุกคนวันนี้เมื่อแล้วทุกคนเมื่อเอ็นเมื่อเอ็อยู่กินอยู่ตะเฮือนทุกคนปลากับพ่อแหละโฮเกิโตทุกคนเลยได้เสีได้สิป่าเพราะ่ามันกินจะเมือแล้วทุกคนปลากระเพากินเนะ

อา้าวี่จริงห้ากับวิลได้เป็นเนาะห้ากับยูโรของเมิ้งซิปวคูค้างเขานำกี่โมืงจิยามันยาม,มันแร่งตัวน่ะฟักกระดูกอ่ะนะตัวนี้นะตัดตัด Thôi, một loại đừng có mày căng luôn đó.

Hãy subscribe làm kênh Ghiền <laughs> Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn แม่งตัดถึงเป็นไงว่ตัดถึงมี็นขึ้นก้อยเหอโทษ้จะเบิ่งเลยโทษนทีมงานเป็นจักทีมงานเป็นตอบไปเลยนี้ให้เสียบร้อยจัดการทุกคนเลยก้อยมานี้เอาล้วช่อยเฮ้ย 이리ิปมันเขา <목소리도>

หลางไม้ล้างอเลยนุ ja. ๊กล้างได้างส่างไม่ีล้างัดำได้ดำยังยจมสมมติมะโกนะ้อยแล้คนนะอักกันนะอันนี้นะปีป่ะมันหนาะยันะกก็นุูกที่ถุย่มกะแรงย่าน มะกอกนี่มันเยอะลยมกอกมีก anyway, น้ำมันอ่นิดเลยเลยมันไม่กระดังงี้น้ำต้มทุกคนเอ้าผกไหมอ๋อโตเพิ่มเซอร์เน้ย่ะปลุกเขาขูดเลยทุกคนเลยมันปลุกแล้วก็ปุกเอ้ยเ่งยโตวันนี้นั้นจัดการ ยปิ้งป่าให้โูเกิดเส้ลอะกัดโอ้จะเกิดได้อาทอมันำลายโค้กหมีล้างไันี่ยนะทุกคนโคนทำกะทิมันทุกคนเ Được rồi Xuân ừ. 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 ơi, này nè bây giờ hết trạch thủ ơi, thắng lệch đây Đại ơi, đây, đây chỉ cô đại đại Bây đi mất đại Hết được một phút thôi

ครั้งแรกทุกคนเลยท่านเคยจะคืได้เขากมีแต่โซลายมีแต่กินของบ่ทอดแทบได้เ้อเทอพ้อแล้วทุกคนเลยนี่มีแต่ตักเอาโทษมาตักแล้วกักินโคได้ทุกคนกินทิพย์มดมาได้นะไปแต่ละสองคนเลย

โซฮะซ่หนึ่อันนี้เทวะญายญาณอะไยานกองวะเยนดิเสียกระทาห้างไเ็ดไชไม่เชบคด้วเหาของมีเคยเอ็ดบาบโซ่พิกิ่นี่เทวะัดเออเปนไงบ้าีมาขีดตนนี้มมาขีดม่เสร็จว้งมาเลยมาขีดดบโบ ริวเลยอ๋อาขิดดีมาครับง่ายอยู่ป่าเฮ้ยจังลายชนิดโหาตัวสมเพหนาเว้ยเว้ยอาเอตัวย่ยอะืจอันนี้ใคะจน้ข้าวโ้งมึงมมึงใะอ้ยขาซื้อินเลยอะฮะขาซ้อัิบอาว่าตอ การโน้ยช่องอันนี่การโน้ยข้าอบนขี้ดังไข่มา้น่อยนะซื้อ้ิ่อนอดได้ห้งานเงาเนโอ้ยบอยโอยอย่ามาอยอด้อด

เขากทีมงานทีมงานยานกองตัวนี้นะตัวนี้นะตัวยานต่อมาฮะฮิโมขยันแบ่งยูโอสูบกูมัแต่งตังเี้นี่สามโมงสี่สิบแปดเราลงมาเท่าน้เอง

มาณสทือ้อมตูใส่แยกใช่ไหมเด็กเอาอ่าวันนี่พอได้เป็ดตัวสองพนหนึ่งอาซีก็น้าเต็มเต็มอยู่ชุกมันชอบดีน่อือของเพื่อนยังไม่มีป๊อแหงตัวให้ได้ไว้ไม่เป็นด เราคือห้ายะีแม่งโดเขาคือห้ายงจังหาจังหาแม่งไน์มืดอ่ะนตึังเรไม่เป็นหวงด้วยเขาไม่เขาพูด้มันคือเขากินยงนะฮะมันฟือเขาม่ได้้าตัวเอว จะฮะอไอ้คนยินเข้าไปนําแล้วนะเ่าการทีขอภาคี้ก่อนขอขอบมขอบใจวันนี้เข้ามาดตามนะครับส้มทุกคนเลยสบายดี